เทคนิคเพิ่มความน่าเชื่อถือด้วยการซื้อรีวิว อันนี้เป็นเทคนิคสายเทานะคะ จริงๆก็เป็นเทคนิคที่หลายๆคนเขาก็ทำกันเนาะ ซึ่งมันก็มีกลยุทธ์นะคะ ถ้าทำแบบไม่รู้ ไม่ใช่เทคนิคก็มีโอกาสที่จะโดนแบน Account สูงมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทำผิดกฎของระบบ Shopee แต่วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคนะคะ ทำยังไงไม่ให้ผิดกฎกับการซื้อรีวิวนะคะ การซื้อรีวิวเนี่ย เรามีจุดประสงค์เพื่ออะไรนะคะการซื้อรีวิวเนี่ยเรามีจุดประสงค์หลักๆเลยนะคะ ก็คือเพิ่มการสั่งซื้อเพื่อเปิดใจลูกค้า ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าร้านเรามีการส่งของจริง ได้ของจริงๆนะคะ แล้วก็สินค้าหน้าตาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ เพิ่มจำนวนการขายเพื่อไปสู้คู่แข่งนะคะ ก็ไอ้จำนวนที่มันเป็น เอ็กซ์ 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 เป็นหลักหมื่นหลักแสนเนาะ ถ้าเกิดด้วยความที่เราสร้างร้านใหม่แบรนด์ใหม่เนี่ย มันก็ต้องใช้การซื้อรีวิวเนี่ยเพื่อสู้แข่ง เพราะว่าถ้าเรารอลูกค้าเนี่ยมันก็จะนานเกินไปใช่ไหมคะ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้า แล้วก็สินค้านะคะ เพิ่มรีวิวสินค้าสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ ก็คือเป็นการแบบ อ่า ตรงถ้าซื้อเสร็จมันก็ต้องมีรูปมีอะไรเงี้ย ให้ลูกค้าได้รู้สึกว่าเขาได้ของ ของมันเป็นยังไง พัสดุเป็นยังไงนะคะ ส่งของไวไหม ตรงนี้นั่นแหละค่ะ คือจุดประสงค์ของการซื้อรีวิวนั่นเอง ก็คือกระตุ้น กระตุ้นการซื้อการขายนั่นเองนะคะ ขั้นตอนการส่งงานรีวิวนะคะในขั้นตอนของการส่งงานรีวิว เอ่อ จริงๆการซื้อรีวิวเนี่ย ถ้าซื้อคนเดียวก็น่าจะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นมันต้องมีทีมนะคะ ถ้าอย่างในองค์กรมีพนักงานสักสิบคน ยี่สิบคนอย่างเงี้ย เราให้น้องๆทุกคนอะซื้อรีวิว ด้วยการกดซื้อของที่เราตั้งโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆ ให้ซื้อชิ้นนี้แล้วก็รีวิวตามนี้นะ ขั้นตอนการส่งงานก็คือ ส่งกล่องเปล่านะคะ ส่งกล่องเปล่าแต่ว่าไม่เปล่านะ ต้องมีน้ำหนัก มีสินค้านะคะ แต่ว่าสินค้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่สินค้าจริงเพราะว่าถ้าส่งสินค้าจริงไปเราก็ของของมันจะต้องออกจากสต็อกใช่ไหมคะ อาจจะมีปัญหา ก็ให้ส่งอะไรก็ได้ใส่อะไรเข้าไปในกล่องให้มันน้ำหนักใกล้เคียงสินค้าจริงนะคะ ส่งรูปและคลิป วิดีโอของสินค้านั้นๆไปพร้อมกับแคปชั่น สมมติว่าน้องเอ น้องเอ ทักไลน์ไปหาน้องเอซื้อของให้พี่หน่อย แล้วก็ให้เขากดปุ่มซื้อของตรงนั้นส่งลิงก์ไปนะ จากนั้นเนี่ยก็บอกน้องเอว่าพี่จะส่งกล่องเปล่าไปนะ ไม่ต้องเอาของมาคืนพี่ พอได้รับของแล้วอ่ะรีวิวตามนี้เลย ไม่ต้องคิดเยอะ เราก็พิมพ์สคริปต์ให้เขาเรียบร้อยเท่านั้นเองนะคะ ซึ่ง <laughs> วิธีนี้ไม่แนะนำให้ทำบ่อยและทีนะคะ จำไว้นะคะ อย่าทำแล้ว อุ้ยได้ยอดเยอะจัง แล้วก็ทำบ่อยๆทุกวันอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ผิดกฎ Shopee โดนแบนมีความเสี่ยง แนะนำให้ทำประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง สองครั้งก็ได้ แต่พยายามสับเปลี่ยน Account ไปเรื่อยๆ อย่าแบบน้อง A ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ เอาคิดตามหลักความเป็นจริงว่า A คือลูกค้าจริงๆอะค่ะ A เขาจะซื้อสินค้านี้ประมาณแบบ A ทุกเดือน อาจจะเอา B A อ่ะสมมติมีพนักงาน A B C ใช่ไหมคะ A B C แบ่งกันเลย A จะซื้อทุกวันที่หนึ่งหรือวันที่สองของเดือนทุกเดือนทุกเดือน B จะซื้อทุกวันนี้นี่นี่อย่างเงี้ยห้ามซ้ำนะคะ วางแผนดีๆ ไม่งั้นผิดกฎนะคะ เรื่องนี้สำคัญมาก เทคนิคการซื้อรีวิวแบบลดคอร์สอ่าบางคนอาจจะซื้อรีวิวแบบราคาเต็ม ซึ่งนั่นแปลว่าเราจะเสียต้นทุน ขาดทุนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ยอดขายจากออเดอร์ซื้อรีวิว เราได้แค่ความน่าเชื่อถืออย่างเดียว เราเลยมีวิธีกลยุทธ์ในการลด cost นะคะ ที่จะทำให้เราไม่ต้องควักเงินเยอะอ่ะสมมติมูลค่าสินค้าเรามันเป็นพัน ลองคิดดูว่าสมมติว่าเราซื้อรีวิวทีหนึ่งนะหนึ่งร้อยโอ้โหอาทิตย์หนึ่งหมื่นหนึ่งก็ไม่ไหวนะ ถ้าซื้อทุกอาทิตย์เดือนละสี่หมื่นเสียค่าธรรมเนียมให้กับ Shopee ฟรีๆไปเลยนะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ลองคิดดูว่าเดือนหนึ่งเราเสียให้เขาฟรีๆเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามูลค่าสินค้าเรามันแพง เราควรจะมาลด cost ด้วยการเพิ่มตัวเลือกสินค้าอ่าวิธีที่หนึ่งนะ เพิ่มตัวเลือกสินค้าอย่างเช่น สมมติขายสินค้ากอไก่ มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบบาท เราก็ตั้งชื่อว่ากอไก่หนึ่งชิ้นกอไก่เฉยๆนึกออกไหมคะแต่ไอซื้อรีวิวคือคำว่าหนึ่งชิ้นมูลค่าก็ตั้งไอ้กอไก่หนึ่งชิ้นว่าอ่ามันจะต้นทุนน่ะมันจะห้าราคาไม่ต่างกันเกินห้าเท่า ก็คำนวณเอาว่ามันจะได้ที่เท่าไหร่ อาจจะอยู่ที่เจ็ดร้อย หกร้อยแล้วก็ตั้งตัวเลือกตัวนี้ขึ้นมาตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าให้ปิดไว้นะ อย่าเปิดตลอดนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนครั้งน้อยๆในตัวเลือกหนึ่งชิ้น จากนั้นใส่รูปที่ไม่ใช่สินค้าหลักปกติ แล้วก็ให้ทีมงานเนี่ยไปซื้อนะคะ อันนี้ก็คือการลดคอร์สวิธีที่หนึ่งนะ ต้องคำนวณดีๆ ระวังดีๆเรื่องสต็อก ทำเสร็จซื้อรีวิวเสร็จต้องปิดสต็อกตัวนี้ทิ้งประมาณนี้นะคะ วิธีที่สองสร้างโค้ดลับ ก็คือโค้ดส่วนตัวนะคะ สร้างโค้ดลับเฉพาะที่ไม่แสดงโชว์ใดๆทั้งสิ้น เป็นการกรอกกรอกโค้ดตัวนี้ไปถึงจะได้ส่วนลดนะคะ ส่งลิงก์และโค้ดลับให้กับผู้ซื้อกดใช้โค้ดร้านค้าก็จะได้ส่วนลดทั้งหมดตามที่เราตั้งไว้อย่างเช่น ราคามันเก้าร้อยเก้าสิบบาท เราตั้งไปเลย ซื้อครบเก้าร้อยเก้าสิบบาทลดไปเลยเจ็ดร้อยเท่ากับว่าคอร์สนี้เราเสียค่ารีวิวสองร้อยเงินจะคืนเราอะไม่ถึงสองร้อยนะ ก็คือหักค่าธรรมเนียมอาจจะคืนเราประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้ เราถ้าเกิดเราลดคอร์สไปเยอะมากๆนะคะ ต่อไปอีกวิธีหนึ่งคือการยื่นข้อเสนอ ซึ่งยื่นข้อเสนอนี้อาจจะยุ่งยากมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีประชากรเยอะๆเนาะ อาจจะใช้ได้แค่แบบอุ๊ยรีบรีบซื้อซื้อเฉพาะกันเองก่อน ไม่ต้องใช้ทุกวิธีนะคะ ก็คืออาจจะใช้วิธีนี้เฉพาะสิบคน อีกห้าคนใช้ยื่นข้อเสนออย่างนี้ก็ได้ ยื่นข้อเสนอเนี่ยก็คือเปิดแอป Shopee แล้วก็กดไปที่ลิงก์สินค้าแล้วกดที่ตะกร้าแล้วก็กดคำว่ายื่นข้อเสนอ มันจะอยู่ข้างๆปุ่มแชทนะคะ กดยื่นข้อเสนอให้คนซื้อนะ คนจะซื้อยื่นข้อเสนอมาให้เรา จากเก้าร้อยเก้าสิบยื่นมาสักสองร้อยบาท อย่างเงี้ยเราผู้ผู้ขายเนี่ยก็กดรับข้อเสนอ แล้วก็ผู้ซื้อก็กดซื้อเลยนะคะ จากนั้นก็สั่งซื้อได้เลย ซึ่งวิธีนี้ดูดีๆนะ บางทีถ้าไปเจอคนที่ไม่ใช่ทีมงานแล้วมายื่นข้อเสนอเราไปกดรับ ดันเป็นลูกค้าก็ซวยนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาจะซื้อรีวิว แนะนำให้ใช้เทคนิคที่เราสามารถบริหารและควบคุมทุกอย่างได้ในสายตาเราในมือเราเช็คดีๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการซื้อรีวิวนะคะ ซื้อเพื่อที่เราจะสามารถชนะคู่แข่งให้ได้ ซื้อเพื่อที่ มันสามารถแก้ไขในเรื่องของรีวิวหนึ่งดาวได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับการซื้อรีวิวเพื่อลด cost ได้ด้วยนะคะ หลายๆร้านใช้กันนะ แต่เขาไม่ค่อยแชร์กัน แต่ก็เวลาใช้ระวังดีๆ เพราะมันผิดกฎ Shopee มันเป็นสายเทานะคะ